ค่ะยายจ๋าทำเมนู ไก่ต้มใบมะขามค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็ รากผักชี ใบมะกรูด กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ ต้มให้เดือดแล้วค่อยใส่ไก่ค่ะ หอมเครื่องเทศแล้วค่ะ ยายจ๋าจะใส่ไก่ส่วนที่เป็นสะโพกค่ะ แล้วก็รอให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็จะมีฟองด้วยค่ะ ตักฟองออกด้วย ช้อนฟองออกด้วยค่ะ ก็ยายจ๋าจะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ ใส่คนอร์ก้อนค่ะ2 ก้อน แล้วก็จะใส่ ใบมะขามเลยค่ะ ใส่ใบมะขามลงไปเลยค่ะ ต้มต่ออีกสักพักค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะใส่ลูกโดด ไปด้วย แล้วก็ใส่พริกป่นไปหน่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟอร่อยแล้วค่ะ ยายจ๋าชิมแล้ว ใส่ต้นหอมผักชี ใบเลื่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไก่ต้มใบมะขามค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ